สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเลนนะครับทาดานก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืน MSMC กันนะครับในรูปแบบของสายบุกนะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีนะครับผมมาอธิบายเหตุผลนะครับว่าการแต่งแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะก็ไปดูในส่วนของการแต่งปืนเลยดีกว่านะครับ <laughs> ดีดนิ้วไม่ได้ ลืมไปดีดนิ้วเป็นแต่ข้างนี้นะไปเลยก็ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปแต่งปืนเนาะก็มาบอกก่อนว่าตัวปืน MSMC เนี่ยเป็นปืนที่ควบคุมยากนะครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นคือระยะยิงเนี่ยมันสั้นด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียสองอย่างที่ค่อนข้างจะส่งผลมากๆเลยนะซึ่งข้อเสียเรื่องระยะยิงเนี่ยครับผมได้ไปลองคลี่ damage ดูแล้วนะครับผมไปทดสอบกับตัวเองเลยนะครับคือ damage เริ่มต้นมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้านะครับถ้าโดนตัวในระยะ ห้า เมตรนะครับแต่คราวนี้พอระยะ สิบ เมตรเท่านั้นน่ะ damage มันลดลงเหลือ ยี่สิบเอ็ด เลยฮะ damage มันลดลงเหลือ ยี่สิบเอ็ด เลยนั่นเท่ากับว่าในระยะ ห้า เมตรนะครับเราสามารถสังหารศัตรูได้ภายใน สี่ นัดนะครับแต่พอเป็นระยะ สิบ เมตรเนี่ยเราต้องเพิ่มอีกหนึ่งนัดนะครับเป็น ห้า นัดนะไอ้ตรงนี้นะฮะมันคือข้อเสียมากๆเพราะจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ากระสุนหนึ่งนัดเนี่ยมันผ่านกันไปเป็นเสี้ยววินาทีมันส่งผลเยอะนะฮะเอาจริงๆแล้วว่าหนึ่งนัดเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับของแต่งที่ผมจะแต่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้ boost ในเรื่องของระยะยิงเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะของแต่งชิ้นแรกนะครับผมไปในส่วนของลำกล้องปืนเลยนะผมแนะนำให้ติดตั้งเป็น โอ ดี เอ็ม ซี Marksman นะครับเพื่ออะไรนะฮะเพราะมันเป็นของแต่งที่เพิ่มระยะ damage สูงสุดแล้วนะฮะสามสิบ เมตร เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนไป เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีกด้วยนะครับเป็นของแต่งที่จะทำให้ตัวปืน M เป็นของแต่งที่จะทำให้ตัวปืน MSMC นะครับผมเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากนะครับผมคราวนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียเรื่องเวลาเล็งยิงนะครับที่มันเพิ่มมาถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในสามอย่างนี้นะฮะเอาจริงๆมันส่งผลกับเรามากเลยนะฮะแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียถึงขั้นแบบทำให้ตัวปืน MSMC เนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับผมที่สำคัญตอนนี้เนี่ยคือเราต้องพยายามทำไงก็ได้ให้สามารถสังหารศัตรูได้ไวที่สุดในระยะ ห้าถึงสิบ เมตรนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระยะ สิบ เมตรมันมีปัญหาอยู่นะครับผมโอเคนะครับเรื่องเวลาเล็งยิงเนี่ยเดี๋ยวเรามาแก้กันได้นิดหน่อยนะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากลำกล้องปืนนะจะเป็นในส่วนของปากกระบอกครับ ผมแนะนำให้ติดตั้งปากกระบอกโมโนนะครับเพื่อที่จะ boost ระยะ damage มาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าระยะยิงเดิมๆเนี่ยที่ติดลำกล้องปืนนะที่มันบวกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกวนตีนไหมฮะเพิ่มระยะยิงมาถึง สี่สิบเก้า ไม่ถึง ห้าสิบ นะครับนั่นเลยทำให้ระยะ สิบ เมตรเนี่ย มัน damage ไม่คงที่ฮะมันกลายเป็นว่าขาดอีกเพียงแค่นิดเดียวอะฮะ damage มันก็จะกลับมาคงที่เหมือนระยะ ห้า เมตรละกวนตีนมาก <laughs> เพราะฉะนั้นนะฮะของแต่งนะครับผมปากกระบอกนะอย่างที่ผมบอกว่าให้ติดตั้งปากกระบอก mono ไปนะครับเพื่อที่จะ boost ระยะ damage ขึ้นมานะฮะเป็น ห้าสิบเจ็ด นั่นเองทำให้ระยะ ห้าถึงสิบ เมตรนะฮะเราสามารถสังหารศัตรูได้ภายใน สี่ นัดเท่านั้นนะครับอ่าดีงามไหมล่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะยังเก็บเสียงอีกด้วยธรรมดาที่ไหนฮะยิงเก็บเสียงด้วยนะครับแล้วก็ฆ่าศัตรูภายในสี่นัดด้วยนะครับดีงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อัตราลั่นกระสุนมันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมให้ประมาณสักไม่ถึงสองวิอะปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดอ่ะไม่น่าจะถึงสองวินะฮะศัตรูตายแน่นอนนะครับผมวิน่าจะวินิดๆหรือแบบไม่ถึงวิด้วยซ้ำอ่าถ้าสมมติเล่นดีๆนะครับแต่คราวนี้นะครับปากกระบอก mono เนี่ยที่เก็บเสียง mono เนี่ยมันจะมีข้อเสียเพิ่มมาด้วยนะครับคือเพิ่มระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมแล้วก็ลดความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะเพราะฉะนั้นนะครับผมเราต้องแก้ในจุดนี้ให้ได้นะครับให้ไปติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับถ้าจากปากกระบอกปืนนะเป็นในส่วนของเลเซอร์ฮะให้ติดตั้ง โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical ในทันทีเลยนะครับผมเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะกลบจุดด้อยของตัวปากกระบอกให้ได้นะครับเพราะว่าข้อเสียของตัวลำกล้องปืนเนี่ยมันมีระดับหนึ่งแล้วนะเราอย่าไปเพิ่มข้อเสียให้มันเลยดีกว่านะครับโอเคนะก็ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical เนี่ยก็จะทำให้ระยะเวลาเล็งยิงนะฮะลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาอีกด้วยนะฮะเรียกได้ว่าไอ้ข้อดีสองอย่างเนี้ยมันกลบข้อเสียของตัวปากกระบอกได้แล้วก็ได้กำไรมานิดนึงด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยคราวนี้นะฮะมันจะมีข้อเสียเรื่องเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผมแต่ผมบอกทุกคลิปเลยว่าไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะเราเข้าไปบุกนะครับผมเราไม่ได้ซูมตลอดเวลานะเข้าบุกปั๊บซูมยิงศัตรูปึ๊ดแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูมันจะเห็นเลเซอร์เฉพาะตอนที่เราซูมยิงเท่านั้นนะครับโอเคนะศัตรูจะไม่เห็นเลเซอร์ถ้าเราไม่ซูมโอเคนะครับผมเพราะว่าตอนวิ่งบุกเนี่ยศัตรูก็ไม่เห็นแหละแล้วอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าตอนวิ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีทางเห็นเลเซอร์ได้อยู่แล้วนะโอกาสน้อยมากๆนะครับผมที่จะเห็นเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นกังวลในเรื่องของเลเซอร์ช่วยเล็งมากๆนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากเลเซอร์นะจะเป็นในส่วนของ grip หลังนะครับตัว grip หลังเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมรู้สึกว่าคุมปืนรู้สึกยากให้ติดตั้ง rubber ไปนะครับผมแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมรู้สึกว่าแรงดีดแนวตั้งของมันเนี่ยโอเคแล้วนะครับมันไม่เด้งขึ้นมากก็ให้ไปติดตั้ง Granulated แทนนะครับผมเพื่อที่จะ boost ความแม่นยำนะฮะ boost ความแม่นยำเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่กระสุนเนี่ยการยิงระยะไกลนะฮะกระสุนมันจะได้กระจุกกันมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมจากวงกลมวงใหญ่นะสมมติกระสุนมันจะกระจายเป็นในวงกลมนะครับผมจากวงกลมวงใหญ่เนี่ยมันจะเหลือประมาณนี้ อ่าอันนี้ผมสมมุตินะฮะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนาะก็มันจะทำให้การยิงระยะประมาณสิบเมตรของเราเนี่ยฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมรู้สึกว่าคุมปืนยากก็อย่างผมบอกให้ติดตั้ง rubber ไปนะครับไม่มีปัญหานะครับอันอันอันนี้แล้วแต่คนนะครับผมโอเคนะคราวนี้นะครับผมของแต่งชิ้นสุดท้ายนะของแต่งชิ้นสุดท้ายเนี่ยนะฮะคืออันนี้ต้องบอกว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมอยากจะติดกล้องเล็งนะครับผมก็ให้ติดตั้งกล้องเล็งเลยนะฮะในของแต่งชิ้นสุดท้ายนะฮะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะติดตั้งกล้องเล็งอันไหนเนาะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเป็น Classic Red Dot Sight นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะมันจะค่อนข้างเห็นได้ง่ายนะ เพราะมันกว้างนะครับผม มันจะไม่ค่อยมีอะไรเกะกะสายตาเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคนนะฮะ อย่าลืมนะ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมเล่นแบบไม่ติดกล้องเล็งเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเลยอยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่า ถ้าสมมติท่านผู้ชมติดกล้องเล็งให้ไปติดตั้ง magazine แทนนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง Fast Reload นะครับ อ้าวทำไมตัวเลขไม่ขึ้น อ่า ขึ้นแล้วนะฮะ เพื่อที่จะลดระยะเวลา reload ไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะตัวปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี เนี่ยเป็นปืนที่รัวกระสุนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถึงจะไม่เท่า Fennec แต่มันก็รัวอยู่ดีนะครับ แล้วคราวนี้ฮะ ด้วยความที่มันรัวเนี่ย กระสุนมันจะหมดไวนั่นเอง หมดง่ายมากนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้ติดตั้ง Fast Reload ไปนะครับผมโอเคนะ แต่นะครับผม อ่ะ มีแต่นิดนึง ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่า อ่า ถ้าสมมติ reload ธรรมดาของมันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ช้าอยู่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างมันก็เร็วในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้ถึงกับช้ามากนะฮะ คือผมมีปัญหาไง เข้าบุกและ reload มันสำคัญนะฮะ แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ได้แบบไม่ได้มีปัญหาเท่าผมเนี่ย ก็ไปติดตั้งใต้ลำกล้องได้นะ เป็น Strike Foregrip ไม่ก็ Tactical Foregrip อันนี้ท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะครับ ผมว่าจะติดตั้งอะไรนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง Tactical ไปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Strike Foregrip มันโดน nerf เรื่องความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งนะครับ มันแบบ มัน nerf ของแต่งสุดที่รักผมได้ยังไงนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะฮะผมเลยแนะนำว่าให้ติดตั้ง Tactical ไปนะสำหรับคนที่ไม่ต้องการจะใส่ magazine นะ แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมรู้สึกว่าต้องการจะเสริมเรื่องการคุมปืนก็ให้ไปติดตั้ง Operator Foregrip แทนนะครับผมไม่ก็ Strike Foregrip นะ Strike Foregrip มันก็จะแบบ ได้ทั้งคู่นะครับผมเรื่องความแม่นยำก็ได้ในเหรียญเอาตั้งก็ได้นะครับผมแต่มันจะเชื่องช้าลงนั่นเองนะครับผมตอนซุ่มยิงนะซึ่งเอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหามากเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับผมก็อันนี้ก็คงจบลงไปแล้วนะครับอ้าวผมลืมแต่งชิ้นหนึ่งนี่นะฮะผมก็ขอติดตั้ง Fast Reload ไปนะฮะคือตัวปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะฮะคือต้องบอกงี้นะครับว่าการแต่งของผมเนี่ยมันคือ base ให้ท่านผู้ชมสามารถไปแบบปรับแต่งเสริมนิดเสริมหน่อยต่อได้นะฮะคือไม่ได้ให้ท่านผู้ชมแบบ fix แบบนี้ซะทีเดียวนะครับเพราะว่ารูปแบบการเล่นแต่ละคนเนี่ยมันปรับเปลี่ยนกันได้นะครับผมถึงพยายามให้เหตุผลการแต่งแต่ละชิ้นนะครับว่าแต่งชิ้นนี้เพื่ออะไรนะครับผมเพื่อที่จะได้ให้ท่านผู้ชมตัดสินเองนะครับว่าจะเอาชิ้นไหนออกดีไหมหรือว่าจะแต่งอะไรไหมนะครับผมซึ่งถ้าสมมติท่านผู้ชมแบบอยากจะถามอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับผม อ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับผมแต่ว่าผมอาจจะตอบช้าบ้างแต่ผมอ่านจริงๆนะผมไล่อ่านจริงๆฮะตอนไหนว่างผมก็รีบมาอ่านเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะก็อันนี้ก็คือรูปแบบการแต่ง เอ็ม เอส เอ็ม ซี สายบุกนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นสายบุกที่สามารถสังหารศัตรูได้น่าจะไวที่สุดแล้วแหละเรียกได้ไวสุดไหมเรียกได้ว่าสังหารศัตรูในระยะสิบเมตรเนี่ยค่อนข้างจะโอเคสุดแล้วนะสามารถสังหารได้ภายในสี่นัดนะครับผมโอเคนะแล้วก็คุมปืนง่ายด้วยนี่อันนี้สำคัญเลยก็ต่อไปก็ไปดูในส่วนของ gameplay ดีกว่านะครับว่าตอนเอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ไปดูเลยดีกว่านะครับ โอเคครับก็จะเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ขอปาไปสักหนึ่งดอกนะฮะ เพื่อที่จะดักทางนะครับผม นี่นะ เห็นได้ไหมว่าในระยะนั้นเนี่ยสิบกว่าเมตรเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถสังหารตัวได้ด้วยความว่องไวนะ ถึงเราจะมีกระสุน ยี่สิบห้า นัดก็เถอะนะครับ เพราะว่า ยี่สิบห้า นัดเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยมันหมดไวนะครับ เพียงแค่ว่าถ้ามันหมดไวเนี่ย เราก็ reload ไวยังไงล่ะอ่า โอ้ยคิดว่าจะตายซะแล้วหมดแต่เล่นกองเลยฮะ <laughs> โอเค เออ เออ อ่า โอเคนะ โอ้โห ชาตินี้ ชาตินี้ โอ้ยังไม่ตายนะครับ บุญยังมีอยู่นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปยึดบีคืนนะครับ นี่แน่ นี่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปืนที่ดีงามมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดเวลาเล็งยิงเราติดลบนะครับผม ก็ดูได้เลยนะครับว่า ขัดตลอดไอ้บอทก็เลยว่าอะไรอย่างงี้ เอ้ยโอ้โห คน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 ตะกี้ท่านผู้ชมเห็นคนไหม ตก ผมตกใจอะไรแก ไม่เป็นไรฮะ โอเค ตอนนี้ก็จะได้รู้แล้วนะครับผมว่ามีคนเข้ามาในห้องเนาะ เพราะฉะนั้นผมขอยืนตรงนี้เลยครับ ปลอดภัยแน่นอน โอเคนะครับ เพราะว่าศัตรูเหมือนจะเล่นปืนสายแคมป์ อุ้ย ไปแล้วนะ ใช่ฮะ ศัตรูเล่น เอส พี อาร์ โอเค <laughs> ก็ชัดเจนนะครับว่าศัตรูเขาใช้ เอส พี อาร์ เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เอ้าทำไม โอ้ มีคนมายืนตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้บอทยืนไปนะครับ ส่วนเราก็พยายามดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้เรารีบร้อนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราตายได้เลยนะ ถ้าเจอกับปืนที่เป็นสายแคมป์อย่างนี้นะครับผม หรือปืนที่เป็น tactical ยิงนัดเดียวตายอย่างนี้นะครับ ให้เราใจเย็นๆนะครับผม แล้วค่อยๆเปิดทางให้บอทเนี่ยเข้าไปแทนเรานะครับ มันก็จะทำให้การเล่นเนี่ยมัน smooth ขึ้นกับเรามากขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่ เพราะว่า เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรฮะ พอบอทเข้าไปแล้วเนี่ยศัตรูต้องสนใจบอทนะครับ ทำให้เรามีจังหวะในการฆ่าศัตรูนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผม ลองเอาไปใช้กันดูนะ โอเคครับผม แม่ลุ้นจังเลย โอเคฮะ กลับมายึดเหมือนเดิมนะ มายึดคืนนะครับผม ในระหว่างยึดคืนก็ เอ้า โอเคครับผม อืม โอเคฮะ จบ ห้าสิบสี่เก้า ลุ้นนะฮะ เรียกได้ว่ามีลุ้นอยู่นะครับ ผมว่าจะแพ้นะครับ <laughs> เพราะว่าศัตรูเป็นสายแคมใช่ไหม ทำให้ ศัตรูสามารถตัดกำลังบอทเราได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเปิดพยายามบุกเปิดทางให้บอทฝั่งเราเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม เดี๋ยวนะผมจะเริ่มจริงจังขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับกี้เห็นศัตรูไหมฮะ พยายามสังเกตศัตรูด้วยนะครับผมว่าศัตรูเดินไปตรงไหนอะไรเงี้ยหรือเปล่านะครับแล้วก็พยายามดักเนาะ เพราะว่าการดักเนี่ยมันจะทำให้เกมรูปเกมของเรานะฮะ สามารถกันศัตรูให้เข้ามาเปลี่ยนเกมเราได้นั่นเองนะครับผม ทิปอีกอย่างหนึ่งคือดู minimap กันด้วยนะครับตอนเปิด ยู เอ วี เนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูเนี่ยบางทีเนี่ยมันทำให้เราเสียจังหวะในหลายๆอย่างได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนมาโดนไม่น่าเชื่อว่าจะโดนด้วยนะครับผม คราวนี้มีปัญหานะครับเพราะว่าบอทผมล้นเกินไปพอบอทล้นแล้วเนี่ยมันจะทำปัญหาคือเปลี่ยนจุดเกิดนั่นเองนะครับผม นี่เนี่ยเอ้าผมไม่ได้ฆ่าเฉยเลยอะ เซ็งอะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับผมถ้ามีจังหวะเราก็เข้าไปยืนแบบนี้นะฮะกันไว้ โอเค <laughs> โอเคแบบแห้งๆ ไม่ <laughs> เป็นไรนะตอนนี้เราต้องพยายามทำลายป้อมปืนศัตรูให้ได้ก่อนนะครับผม โอเคนะ คราวนี้แต้มห่างกันขนาดนี้เนี่ยถ้าสมมติแต้มผมพาไปถึงเก้าสิบได้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับผม อย่างตอนนี้จริงๆผมไม่ต้องห่วงแล้วก็ได้นะครับแต่ว่า เอาแบบด้วยความรวดเร็วนะครับผมก็จะได้เคลียร์ไปเลยเนาะ โอเคนะครับใช้นกล้างไปนะ โอเคครับผมก็จะเห็นได้ว่าเรื่องระยะเนี่ยมันจะไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเรามากเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ก็อย่างหนึ่งคือดูเรื่องกระสุนด้วยนะครับผมว่าพอไม่พอไหมนะแต่ถ้าเล่นระดับหนึ่งอ่ะผมจะพูดตรงๆเลยว่าถ้าท่านผู้ชมเล่นมาแบบ ขึ้นมานิดนึงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะสัมผัสได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยกระสุนน่าจะพอหรือไม่พอนะอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับผมเรื่องตรงนี้เนาะ และตอนจบเป็นศัตรูด้วยอ่ะ แหม ผมเกือบได้แล้วอ่ะตะกี้เกือบได้แล้วอ่ะ ยกนิ้วให้คุณเจมส์ เจ เจ ซี ฮะก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ gameplay เนาะก็เป็นยังไงบ้างฮะแต่ผมรู้สึกว่าตัวปืนเนี่ยไม่ได้ถึงกับซูมช้ามากนะฮะก็ซูมในระดับหนึ่งอยู่นะครับผมแล้วในเรื่องของระยะเวลาในการสังหารศัตรูผมรู้สึกว่าค่อนข้างไวอยู่นะครับ สี่ถึงห้า นัด สี่ถึงห้า นัดแน่นอนนะครับผมถ้าโดนตัวแบบจังๆนะครับผมแล้วคราวนี้ที่เก็บเสียงเนี่ยอย่างผมบอกว่าที่เก็บเสียงเนี่ยมันดีจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูบางทีอ่ะก็ไม่ได้สนใจเราเลยนะครับผมเพราะว่าเสียงเนี่ยมันเบานะฮะยิ่งใครเปิดเสียงเบาๆเนี่ย ไม่ได้ยินแน่นอนนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีที่สร้างให้ตัวปืน เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ยมีจังหวะในการฆ่าศัตรูมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับซึ่งในเรื่องของระยะยิงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสาธิตท้ายคลิปแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการเคลียร์ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าระยะยิงเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่านะครับผมสำหรับการแต่งรูปแบบนี้กับแบบปกติเนาะซึ่งเพื่อนๆก็ลองเอาการแต่ง เอ็ม เอ็ม ซี รูปแบบนี้นะครับผมไปลองใช้กันดูนะครับว่าเอ้ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเอ้ยลองใช้แล้วมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก็ผมรับฟังคำติชมหรือแบบคำชมอะไร ผมรับฟังหมดเลยนะครับ คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้เลยนะครับผมโอเคนะ ก็ก่อนจะจากไปนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ เจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคน บ๊ายบายนะครับ Adios เพียงไม่ดังอีกแล้ว <laughs> ไม่ดังทั้งต้นทั้งปลายเลย โอเคเอาใหม่ เออ อันนี้คือตัวปืน เอ็ม เอ็ม ซี แบบเดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบระยะยิงกันนะครับ อันนี้ระยะ ห้า เมตรนะครับผม damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ คราวนี้ สิบ เมตรฮะ damage ลดเหลือ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ damage มันลดลงเหลือ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ เพราะว่าระยะยิง เอ็ม เอ็ม ซี มันสั้นมากนะครับ ยี่สิบ น่าจะประมาณ สิบหก สิบหก จริงด้วยนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะ ก็ต่อไปก็ไปดูแบบตอนแต่งปืนมาแล้วดีกว่านะครับ อันนี้คือแต่งปืนเพื่อ boost ระยะยิงมาแล้วนะครับผมการแต่งปืนที่ผมสอนไปเนาะ ระยะ ห้า เมตรนะครับ damage อยู่ที่ ยี่สิบห้า เนาะ ระยะ สิบ เมตร นี่นะฮะ เห็นไหม นี่นะฮะ ยี่สิบห้า นะผมยิงให้ดูอีกที นี่นะครับ ยี่สิบห้า คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าการแต่งรูปแบบนี้เนี่ยมันคือการที่ทำให้สังหารศัตรูได้ไวที่สุดนะครับผมในระยะ สิบ เมตรเลยนะ เพราะว่าสมมติไม่ได้แต่งแบบนี้นะครับผมแล้วศัตรูอยู่ระยะ สิบ เมตรเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องเพิ่มกระสุนสังหารมาถึง หนึ่ง นัดเลยนะครับผมเพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่ามันแบบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลเนาะแล้วก็มาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ